ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังอัมหากัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัญญรโสยถาอิจิตังปฏิตังมะมะ ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติรโส ยะถา
ติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเมภวะตุอัน
ตราย
โยสุขีติขายุโกภเวอภิวาทนาสีลิสนิ
จัง
วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ
ตัน
ติอายุวันโนสุขัง พลังติ
แผ่เมตตาพร้อมกันครับ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ